สวัสดีค่ะ FC วันนี้ป้าดอกไม้มาอยู่ที่หน้างานไร่องุ่นเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาทำขั้นตอนต่อไปค่ะจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ผลองุ่นมาเยอะแล้วนะคะ ก็เริ่มเจริญเติบโตไปทุกวันนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็คือจะพิเศษหน่อยค่ะ ฝนมันลงมาเยอะมากกว่า แต่ว่าองุ่นก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรนะคะ ทุกคนวันนี้งานที่ป้าดอกไม้จะทำคือดูอย่างนี้ค่ะ ก็คือช่อองุ่นนะคะเขาบางทีเขาก็จะขึ้นมาตามลวดตามเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จัดระเบียบให้เขาลงมาอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เขาก็จะ <laughs> พัวพันไปทั่วค่ะ แบบมันเนี่ยค่ะ บางทีมันก็มีผลจากลมนะคะ ถ้าเขาแบบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ตามลวดเราก็จัดให้เขาลงมา ให้ช่อมันตกลงมาข้างล่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ เห็น แต่ว่าทำไปให้ทั่วทุกแถวนะคะ มันก็มีเยอะอะค่ะ ทุกคน บางทีกิ่งนึงก็มี 3-4 ช่อ FC ดูค่ะ <laughs> อย่างเช่นกิ่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 มันมีเยอะเกินไปค่ะ มันน่าจะมีการตัดช่อข้างบน แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ค่ะ แต่วันนี้เราก็มาจัดระเบียบ ว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ก็คือเวลาเขาโตมาเต็มที่ในวันที่เก็บเกี่ยวอะค่ะ คือตัดอะเนาะคะดึงๆอย่างเงี้ยบางทีผลองุ่นก็จะร่วงลงดินอย่างเงี้ยค่ะ มันเยอะอะทุกคนมันก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็มาเบาๆก่อนก็ทำให้อยู่ให้อย่างนี้ก่อนค่ะ บางทีใบมันเยอะเด็ดออกมันใบเขาโตเต็มที่แล้วเหมือนเขามาบดบังแสงแดดด้วยค่ะ FC อันนี้ก็เอาลงมาค่ะ มันมีหลายขั้นตอนค่ะการทำไร่องุ่นกระจุกกระจิกค่ะ FC แต่ว่าทำไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็ดี มีอะไรให้ทำอย่างเช่นช่อนี้ดูสิขึ้นมาเยอะ อันนี้เขาโดนอะไรเนี่ย อุ๊ย เห็นไหม มือเขามาเกี่ยวแล้วก็พันขึ้นไปข้างบนค่ะ เนี่ย มือเนี่ยเยอะมาก อันนี้จะเป็นชาสลาทำไวน์ขาวค่ะทุกคน ก็เอาออกให้เขา ชาสลานี่มันมือไม้มันจะยั้วเยี้ยเยอะมากค่ะ อย่างเงี้ย <laughs> พัวพันไปมั่วไปหมดนะคะ ทุกคนดู <laughs> อันนี้ตลกดูดิมาพันมาเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน มันเยอะ อันนี้ก็เอาลงมา โห เยอะเกิน มันมีแต่ปริมาณนะป้าดอกไม้ว่าคุณภาพมันจะได้หรือเปล่า ไม่รู้ มันต้องตัดออกแน่นอนค่ะ 1 2 3 4 4 ช่อมันดกเกิน ดกเกินไปก็ไม่ดีค่ะ แถวหนึ่งมีตั้งกี่ต้นนะ <laughs> แย่งอาหารกันงวนเนียเลยเนี่ย โอ้ย น่าสงสารดูสิ มันทำอย่างนี้เลยนะ นี่มันเป็นวิธีธรรมชาติขององุ่นนะทุกคนดู อันนี้ก็จะเป็นมือใช่ไหม ก็มาพันช่อองุ่น มันทำได้ไง FC ดู <laughs> ดูแล้วก็ตลกค่ะ อันต้องดึงออก ต้องค่อยๆดึงออกนั่นแหละค่ะ ดู อย่างนี้ก็มีเนาะ ต้องตัดค่ะ FC ดึงแล้วเดี๋ยวผลเขาร่วงป้าดอกไม้จะตัด แต่ดีกว่า ตัดไม่เป็นไรนะ มือขาดไม่เป็นไรค่ะ มันเยอะ FC มันเยอะมาก มา อันนี้ก็เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ย เหมือนกัน <laughs> ดูค่ะ วันนี้ก็คือทำขั้นตอนนี้ไปก่อนค่ะ ภาพอากาศวันนี้ก็ลงมานิดหน่อยค่ะ เพราะว่าฝนก็ตกต่อเนื่องนะคะ มาหลายวันแล้ว แต่ว่าดีไหมก็ทำได้ค่ะ แต่ถ้าฝนลงมาเยอะก็จะหยุดทำงานค่ะ ถ้าไม่มีแดดเลยก็ดีค่ะ จะได้ไม่เหนื่อยค่ะ ว้ายเผลอแป๊บเดียวแดดออกมาซะแล้ว FC นึกว่าจะไม่มีแดดทำงานสบายๆวันนี้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ อ๋อมาซะแล้วพี่แดด ดูค่ะ ความยุ่งเหยิงของพวกนาง <laughs> ถ้าไม่ทำก็กระจุยกระจายแล้วค่ะ ตอนตัดองุ่น โอ้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ FC ก็เดินขึ้นเดินลงก็รู้สึกร้อนค่ะ ได้เหงื่อค่ะ ค่ะ FC ตอนนี้ก็ <laughs> แว่นมันทับค่ะ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วค่ะ ทำงานวันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกัน แล้วป้าดอกไม้จะบอกว่าขั้นตอนที่ป้าดอกไม้ข้ามไปนั้นก็คือขั้นตอนการตัดยอด คือตัดตรงนี้นะคะ ตัดข้างบนสุดค่ะ ก็คือเอาความให้ยึดให้มันสูงขึ้นไปกว่าลวดคู่ขั้นสุดท้ายนี้หน่อยนึงค่ะ ประมาณ 15-20 เซนนะคะทุกคนก็ป้าดอกไม้ก็ไม่ได้ทำขั้นตอนนี้เพราะว่าเตี้ยเกินค่ะ ลุงเขาก็จะทำแต่ว่าป้าดอกไม้ก็เก็บพวกกิ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปให้อยู่ใน control ของลวดค่ะ แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาจะมีเพื่อนมาช่วยตัดวัชพืชนะคะ ตัดหญ้าค่ะ FC แต่ละแถวก็อุ้ยนานเหมือนกันนะคะ วันนั้นพี่เขามาช่วยตัดเกือบครึ่งวันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นมาหน่อยค่ะ เพราะว่าลุงเขาตัดยอดค่ะ ทุกแถวเลย ขอบคุณพี่ๆเขาที่มาช่วยค่ะ ทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวป้าดอกไม้จะยืนอยู่ข้างบนตรงนี้จะมองเห็นค่ะจะไม่มียอดองุ่นระโยงระยางไปหมดก็คือจะมีบ้างเล็กน้อยค่ะ ที่เขาเพิ่งขึ้นมานะคะ ก็ดูสะอาดตาขึ้นมาเยอะค่ะ FC เริ่มโตขึ้นทุกวันแล้วค่ะ ค่ะ FC วันนี้ป้าดอกไม้ก็อัปเดตการทำงานที่ไร่องุ่นให้ดูนะคะ นั่นก็คือมาจัดระเบียบให้ช่อองุ่นนะคะวันนี้พวกเรางานแค่ครึ่งวันนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ขอลา FC ทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดิมค่ะ เอาไว้ติดตามป้าดอกไม้คลิปต่อไปนะคะ FC ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ